ความเชื่อความศรัทธาของคนแถบอีสานใต้ จะเชื่อว่าพวกที่เรียนเดรัจฉานวิชาจะทำคุณไสยใส่กับคนที่มีของมีของเกี่ยวกับช้างอยู่ในตัวไม่ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ใส่แล้วไปโดนคุณไสยก็ต้องหาวิธีแก้อีกศาสตร์หนึ่งหางหางช้างจริงๆมีสามสีสีดำจะมากสุด สีขาวกับสีโค้กจะน้อยสุดแต่สีขาวเนี่ยมันจะมีการปลอมปนกับการเอาเขาควายฟอกเกลือแล้วก็มามารีดกับเครื่องแบบเครื่องถ่ายเอกสารน่ะคล้ายๆกัน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดเขียวเกษตรอินทรีย์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แต่เดิมตลาดเขียวนะคะ ตั้งอยู่ที่หน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันได้ย้ายมาที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา หรือสวนช้าง ซึ่งชื่อเดิมก็คือสวนใหม่อบจนั่นเองนะคะสวนช้างแห่งนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้ปรับภูมิทัศน์ให้ดูงดงาม จัดทำแลนด์มาร์คให้เป็นสถานที่พักผ่อนและสันทนาการ และทุกเช้าวันเสาร์ก็จะมีตลาดเขียวแห่งนี้ โดยมีสินค้าเกษตรอินทรีย์จากเกษตรกร ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยค่ะ ดิฉัน Jazz Rungtawan จินดาศรีจากอสมทสุรินทร์จะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราว การขายเครื่องประดับจากงาช้างในตลาดเขียวแห่งนี้กันนะคะ อันดับแรกเราต้องทราบก่อนนะคะว่าการจำหน่ายงาช้างนั้นต้องมีใบอนุญาตสามใบด้วยกันค่ะ ใบแรกคือใบอนุญาตทำการค้า หรือหากำไรในลักษณะคนกลางซึ่งซากสัตว์จากกรมปศุสัตว์ซึ่งมีอายุเพียงหนึ่งปี เมื่อหมดอายุก็ต้องไปขอปีต่อปีนะคะ สอง ต้องมีใบอนุญาตค้างาช้าง ซึ่งขอครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีพ จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า อุบลราชธานี และ สาม ต้องมีใบอนุญาตจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า สำนักงานกลางทะเบียนพาณิชย์ ใบทะเบียนพาณิชย์ เพื่อเป็นการยืนยันได้ว่าได้จดทะเบียนพาณิชย์ ตามพระราชบัญญัติทะเบียนพาณิชย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อย่างถูกต้องค่ะ เราไปพบกับคุณพินโยนะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้าค้าขายผลิตภัณฑ์จากช้าง เช่นงาช้าง แหวนและเครื่องประดับจากหางช้าง ที่สวนช้างจังหวัดสุรินทร์กันค่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนื่องจากสถานการณ์โควิดโรคระบาดด้วย
ค่ะ
แล้วก็จากเหตุผลของพระราชบัญญัติไซเตสนะฮะในการมีงาช้างออกมาขายข้างนอกไม่ได้ต้องขายตามทะเบียนพาณิชย์ที่เราจดนั่นหมายความว่าขายตามเลขที่บ้านที่เราจดทะเบียนนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาขายข้างนอกมันเอาวางไม่ได้ ให้ดูทีละอย่างทีละรายการคือเป็นการบริการถ้าเอาวางขายก็ผิดพระราชบัญญัติไซเตสนะครับ เลยทำให้การค้า ขายยอดไม่ค่อยได้เนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
หนึ่งเนื่องจากภาวะโรคระบาดสอง
อืม
ความเป็นอยู่ของ ประชาชนเนาะกินอดอดอยากของ
ค่ะ
ของพวกนี้มันเป็นของกึ่งความเชื่อความศรัทธาเป็นของประดับ
อืม
ถ้ามีกินมีใช้อย่างอดอดอยากอยากหน่อยฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีมันออกจากฟุ่มเฟือยด้ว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 ยซ้ำไปนะครับ
อ๋อค่ะๆ
อ่ามันมันมันเลยเข้ากับภาวะที่ขายไม่ค่อยได้นะครับผมเป็นอาอาอาชีพเสริมจากที่เราทำนาเกษตรกรรมทำนา
อือ ๆ ๆ
กับอาชีพเสริมจากเรามีปศุสัตว์เลี้ยงวัวควาย
อืม
อาชีพเสริมจากการประมงเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรมันมันทำอาชีพเดียวอยู่ไม่ได้นะครับ
อืม
ถ้าถ้าถ้าเราอยู่นิ่งๆอาชีพเดียวตายสนิท
ค่ะ
<laughs> ตายสนิทเราต้องทำทำหลายๆอาชีพครับ
ๆ ค่ะ ๆ
ค้าขายเป็นอาชีพเสริมที่เราทำทุกวันเสาร์ที่ตลาดเขียวเกษตรอินทรีย์นะ
อืม ค่ะๆ
ก็ทำเสริมมาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วครับที่มาเสริมมา
ค่ะ อ๋อ
ไม่งั้นก็กินในเงินเดือนสูงอายุหกร้อยก็ไม่ไหว
อยู่ไม่ได้เนาะเออ
<laughs> อยู่ไม่ได้
ค่ะ
ส่วนความเชื่อที่การ ใส่แหวนหางช้าง
ค่ะ
ความเชื่ออันดับแรกคือเป็นสิริมงคลในตัวเพราะว่า
อืม
ถือว่าเป็นปันการปัดเป่ารังควาน
ค่ะ
เพราะช้างแม้แต่ ช้างนอนซึ่งตัวที่นอนหลับน่ะ
ค่ะ
หางมันจะปัดเองโดยตลอดอัตโนมัติมันจะปัดเอง
อ๋อ ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือช้างเป็นสัตว์ใหญ่ถึงแม้ไม่ใช่เจ้าเจ้าป่าแต่เสือก็หลีกทางให้ช้าง
ค่ะ อืม
ความเชื่อความศรัทธาของคนแถบอีสานใต้ จะเชื่อว่าพวกที่เรียนเดรัจฉานวิชาจะทำคุณไสยใส่กับคนที่มีของมีของเกี่ยวกับช้างอยู่ในตัวไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ อา
แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ใส่แล้วไปโดนคุณไสยก็ต้องหาวิธีแก้อีกศาสตร์หนึ่ง
อ๋อ
มันมันลักษณะนี้นะครับ
ค่ะ
อนอกจากเป็นสิริมงคลแล้วก็ยังให้ความสวยงามมีสง่าราศีในตัวอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับแหวนแหวนหางช้างสีดำแบบเรียบไม่มีหัว
ค่ะ
ปอกห้าคือถักห้ารอบอันนี้วงละร้อยหกสิบ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนแหวนปอกห้า ถักห้ารอบเหมือนกันแต่มีหัว
ค่ะ
ถ้ามีหัวนี่วงละร้อยแปดสิบแต่แต่แต่ถ้าไซส์ใหญ่คือเบอร์หกสิบสามขึ้นไปจะวงละสองร้อย
อ๋อ ค่ะ
ส่วนหางสีขาวนี่เป็นหางงอกหรือหางเผือกซึ่งซึ่งจะแพงกว่าหางสีดำ
อ๋อ
ในลักษณะงานเท่ากันจะจะขายวงละ สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย
หมายถึงสีออกน้ำตาลนั่นเขาเรียกว่าเผือกใช่ไหมคะ?
อ่าอ่า อ่าอ่าครับสีสีขาวกับ
อันนี้คือเผือก
ครับเผือก
หางเผือก
หางเผือกกับหางโคก
อ๋อ
ออกสีโคกโคกโคกคือมันผ่าเหล่าก็ยังไม่แก่ดีเป็นสีโคกอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ค่ะๆอันนี้
เอออย่างเงี้ยอย่างนี้เส้นเดียว
อันนี้จะพิเศษกว่า เพราะหายากกว่าใช่ไหมคะ?
ครับหายากมีน้อยกว่าเลยแพงกว่าเอ่อหางหางช้างจริงๆมีสามสีสีดำจะมากสุดสีขาวกับสีโคกจะน้อยสุด
อืม อ๋อ
ถ้าต่อเส้นน่ะสีดำเส้นละแปดสิบบาทสีขาวเส้นละร้อยห้าสิบสีโค้กเส้นละร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วแล้วแต่
อ๋อ เพิ่งทราบนะคะเนี่ย
แต่สีขาวน่ะมันจะมีการปลอมปนกับการเอาเขาควายฟอกเกลือ
อ๋อ
แล้วก็มามามารีดทำ
อืม
มารีดกับเครื่องแบบเครื่องถ่ายเอกสารน่ะ
ค่ะ อาๆ
คล้ายๆอ่ะ อันนั้นจะดูสวยกว่าหางเพราะว่ามันทำกับเครื่องจะเนียนกว่า
ค่ะ
แต่ต้นทุนต่อเส้นน่ะเส้นละยี่สิบบาทมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเลยแต่ถ้าเราพิสูจน์ด้วยการเผาดู
เออ ค่ะ
มันก็จะเหม็นเหม็นกลิ่นเหมือนกันกับ
อ๋อ
กับหางเพราะมันเป็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเหมือนกันพิสูจน์โดยการเผาจะไม่รู้
เลยนะคะ อืม
เพราะว่าถ้าพิสูจน์ด้วยการเผาเทียบกับพลาสติกพลาสติกมันจะเหม็นเป็นกลิ่นพลาสติก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเขาควายกับหางช้างเหม็นกลิ่นเหมือนกัน
อ้อ
ต้องต้องต้องคนเชี่ยวชาญเกี่ยวกับงาช้างกับหมู่บ้านช้างจริงๆ
ค่ะ
ถึงถึงจะอ่าอ่าคัดสรรได้เลือกได้
แล้วอย่างงี้จะรู้ได้ไงคะ เวลาไปซื้อแหวนหางช้าง เราจะรู้ได้ไงว่าเจอของจริงอะค่ะ
อ่า อ่าเราดูยากมันมีอุปไมยระหว่างคนซื้อกับคนขาย
อืม ค่ะ
ถ้าคนซื้อต้องการถูกคนขายต้องการเอากำไรมากโอกาสที่คุณจะเจอของปลอมมีสูงมากเลยต้องอย่างนั้นซื้อกับบุคคลที่ไว้ใจได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
กับแหล่งหมู่บ้านช้างเหมือนกันบางคนถือศีลแปดก็ยังยังเอาเอามาขายื
อ ม
ที่ของปลอมมาเพราะต้องการได้กำไรมากไงฮะ
อ้อ
แค่นั้นเอง
โอ้ ๆ โอเคเลย
ไม่ไม่จำเป็นในศูนย์คดก็มีปลอมเยอะแยะ
ค่ะ อันนี้เพิ่งทราบนะ
เพราะว่ากฎหมายมันไม่ครอบคลุม มันจะให้ท่องเที่ยว
อืม
ท่องเที่ยวและกีฬาดูแลก็ไม่ใช่
ค่ะค่ะ
ให้พัฒนาชุมชนดูแลเขาก็ไม่มีอำนาจเพราะว่าคนคนขายมันหน่วยงานโยนโยนให้กัน
อ๋อ ค่ะ
ผมเคยร้องเรียนไปพัฒนาชุมชนพัฒนาชุมชนก็ปัดไปทางท่องเที่ยวและกีฬา
ค่ะ
เรื่องเรื่องที่ในศูนย์คดขายของปลอมอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือ คือพวกที่เอาของปลอมมาขายถ้าเอากระดูกบอกว่ากระดูกไม่เป็นไร
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าคือของปลอมบอกว่าของปลอมไม่ใช่ของแท้มันไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาของปลอมไปขายในราคาถูกกว่าของแท้หน่อยหนึ่ง
อืม อืม
อ่ามามามาตรงกับว่าคนซื้อต้องการถูกหน่อยเลยเจอของปลอมไง
เราก็โดนตัดราคาด้วยของปลอมอืม
อ่า ครับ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 มันมี
ค่ะ
มีรูปในเฟซในไลน์เยอะที่ว่าหางช้างช่วงนี้มันขาดตลาดสีขาว
ผลิตภัณฑ์ที่คุณพินโยวางจำหน่ายบนโต๊ะนั้น ประกอบด้วย พวงกุญแจหางช้างอันละ สองร้อย บาท ซึ่งมีราคาเท่ากันกับแหวน เพราะเป็นเศษที่เหลือไม่สามารถนำไปใช้งานอย่างอื่นได้ สามารถทำได้เพียงสองอย่างคือ ตัดใส่แหวนเงินสอดหาง หรือถักเป็นตะกรุดขาย แหวนเงินสอดหางช้าง กระดูกถักหางช้าง สนนราคาวงละ สองร้อย บาท กระดูกถักหางช้าง เป็นกระดูกส่วนหน้าแข้งของช้าง สร้อยนี้เป็นงานกระดูกงานโรงงานอัดเส้นละ สามร้อยห้าสิบ บาท คุณพินโยบอกว่าได้ความศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้กัน สิริมงคลในตัวอาจจะลดลงหน่อย เพราะว่าเป็นกระดูก ความเชื่อความศรัทธาหรือความนิยมก็จะน้อยลงเล็กน้อย แหวนวงเกลี้ยงวงละ แปดสิบ บาท กับวงละ หนึ่งร้อย บาท ก็ทำมาจากหน้าแข้งเช่นเดียวกัน แหวนมีลวดลายวงละ สองร้อย บาท แล้วก็มีการนำไปแกะสลักเป็นพระห้อยคอ ค่าบูชา สองร้อยห้าสิบ บาท สามร้อย บาท และ สามร้อยห้าสิบ บาทตามขนาด
เราจะให้ให้ความเชื่อถือศรัทธากับผู้บริโภคกับลูกค้า
ค่ะ
เราไม่เอาของปลอมมาขายให้เสียชื่อเราครับ
อาค่ะค่ะค่ะ
ครับผมขายเฉพาะวันเสาร์วันเดียวเท่านั้นครับผม
อ๋อเวลาที่เหลือก็คืออยู่บ้าน
ครับ ครับอยู่บ้านทำปศุสัตว์บ้างทำนาเกษตรกรรมบ้างทำ
อ๋อ
ประมงบ้างค้าขาย
ค่ะ
บ้างหลายๆอาชีพรวมกัน
อ๋อค่ะค่ะ
เราไม่จนตรอกกับเศรษฐกิจภาวะอย่างนี้
นี่คือหนึ่งในปัญหาและอุปสรรคในการประกอบอาชีพของชาวช้างจังหวัดสุรินทร์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่องค์การอนามัยโลกยกระดับให้เป็นภาวะการระบาดใหญ่ทั่วโลก ในวิกฤตย่อมมีโอกาสและสร้างบทเรียนเสมอ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด รุ่งตะวันจินดาศรี ทีมข่าวอสมทสุรินทร์รายงาน